พูดตามตรงว่าเราอยากเป็นดารานะคะ อย่างเงี้ยเลยอะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็บิวกลับมาแล้วค่ะ กับช่อง Biw Beautifulgirl อีกแล้วนะคะ คืออยากจะบอกทุกคนว่าหนึ่งปีเราจะอัพคลิปอยู่หนึ่งครั้งนะคะ เราเล่นจามารอบนี้ก็คืออยากจะมาแบบจริงจังนะคะ อยู่ๆก็อยากจะมี passion นะคะอะช่างมันนะคะ เรามาพูดถึงประเด็นที่บิวจะมาเล่าวันนี้เลยนะคะ ก็คือจะมาแชร์ประสบการณ์การทำจมูกครั้งแรกของดิฉันเองจ้า ก็จมูกแท่งนี้นะคะ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าดิฉันทำนี่ น้องก็ครบสองปีแล้วนะคะที่อยู่กับเรามา ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าบิวไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะว่ามันเบี้ยว เห็นไหมทุกคน เบี้ยวไม่พอนะคะ เห็นนี่ ขอบซิลิโคนชัดมากจ้าแม่ แล้วก็ซิลิโคนลอยนะคะนี่แล้วยิ่งบางครั้งแสงมันแบบ แสงมันไม่ได้อะทุกคน จมูกดูเบี้ยวมาก โอ้ยจมูกกูเนาะเป็นไร เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน บิวนะคะทำจมูกครั้งแรกตอนอายุ สิบเก้า ปีนะคะ ตอนนั้นก็คือเป็นช่วงที่ปิดเทอมปีหนึ่ง แล้วทีนี้จะขึ้นปีสองใช่ปะ ปิดเทอมอีนี่ไปทำงานพาร์ทไทม์เลยจ้ะแม่ กลัวไม่สวย กลัวไม่มีเงินมาทำสวยนะคะ ก็เลยไปทำงานพาร์ทไทม์ที่กรุงเทพนะคะ ตอนนั้นก็ได้เงินก้อนมานะคะ ประมาณหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ แล้วก็พอดีพอดีกับจมูกนี้พอดีนะคะเอ่อจมูกนี้เสริมเป็นซิลิโคน Mentice ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็รองปลายด้วยเนื้อเยื่อเทียมนะคะ นี่ เห็นไหมทุกคน ตอนนั้นคือตัดสินใจอะประมาณหนึ่งปี แบบขอพ่อขอแม่ว่าเอออยากทำจมูกนะหนึ่งปี แต่ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าไม่มีความรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องศัลยกรรมคลินิกความงามแบบไม่เคยเข้าเลยก็คือเด็กบ้านนอกอะเนาะ มาอยู่เชียงใหม่เห็นคนอื่นสวยแล้วอยากสวยมากๆก็พูดตามตรงว่าเราอยากเป็นดารานะคะ แล้วก็ต้องทำตัวเป็นดาราไปหาเงินเลยจ้ะมาเสริมดั้งอาทีนี้ตอนนั้นไม่มีความรู้อะไรเลยนะคะ แล้วก็ที่เลือกคลินิกนี้นะคะที่ที่บิวทำเนี่ยก็เพราะว่าคลินิกเนี่ยมาติดตาม ไอ จี บิวและอีนี่ยิ่งเชื่อแบบอะไรที่เป็นพรหมลิขิตอะไรที่มันเป็นความบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยจะเชื่อมากว่าเออมันมันคงจะคู่ควรกับเราแล้วแหละที่เราแบบที่เขาเข้ามาหาแล้วก็เลยไปเลยจ้ะไม่ได้แบบไปดูข้อมูลหรืออะไรมากก็เออก็ไปเลย แล้วทีนี้นะคะ ตอนทำนะคะไม่ไม่รู้สึกเจ็บอะไรเลยทุกคน แต่มันเจ็บ เจ็บเจ็บมากเลยนะ ก็คือตอนฉีดยาชา เจ็บมากน้ำตาไหลได้เลยคือฉีดปลายเนาะฉีดตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยมั้ง น่าจะนะก็คือจำไม่ได้แล้วเนาะมันสองปีแล้วอะค่ะ พอฉีดยาชาปุ๊บอ่ะทีนี้ก็ชาเนาะไม่รู้สึกอะไรแล้ว ผ่านไปปุ๊บ หมอก็เริ่มเลยจ้ะกรรไกรเงียบหรืออะไรไม่รู้นะเราก็ไม่ได้ไม่กล้าลืมตามันมีผ้าปิดตายังไง ขนาดมีผ้าปิดตาแล้วนะ กูยังหลับตาเลยจ้ะมึงก็คือ แต่หูได้ยินเสียงทุกอย่างเลยนะ แล้วก็แบบมันรู้สึกด้วยว่าแบบทำกับจมูกเราแต่มันไม่มีความรู้สึกเจ็บนะคะ และยิ่งตอนที่ขูดฮัมจมูกตรงเนี้ย กระดูกตรงเนี้ย ก็คือแบบทุกคนมันขูดแบบ อย่างเงี้ยเลยอะ เออกลัวมากแล้วแบบนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่เลยค่ะ ผ่านไปนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่ามั้งของบิวอะไม่รู้ว่ามันนานอะไรประมาณชั่วโมงกว่านะคะ เสร็จแล้วมาเจ็บอีกทีนึงตอนที่แบบเย็บตอนใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหมือนแบบยาชามันเริ่มจะหมดฤทธิ์แล้วไง แสบมากแม่แต่หมอเขาก็บอกตลอดนะว่าเออถ้าเจ็บถ้ารู้สึกเจ็บเนี่ย ขอยาชาเพิ่มได้เลยแต่อีนี่ไม่จ้ะแบบไม่ขอแล้วมึงมันจะเสร็จแล้วอะก็เลยแบบอืมกูทนเอาละกันเจ็บช่างมัน เดี๋ยวไปจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ หลังทำเสร็จเลยของบิวเนี่ย ไม่บวมนะคะ ไม่ไม่ค่อยบวมมาก เก้าวันแต่งหน้าไปมอได้เลยนะคะ แต่มันไม่ได้หายบวมแบบนะ มันก็ยังบวมอยู่แต่มันไม่ได้บวมมากจนน่ากลัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวบิวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าเลยนะ อันนี้นะคะคือรูปก่อนที่จะทำจมูกนะคะ เดี๋ยวบิวจะขึ้นให้ตรงนี้นะ รูปก่อนทำจมูกก็คือเห็นได้เลยว่าหน้าไม่มีมิติเลยและจมูกก็คือแบนมาก มันก็น่ารักอยู่แต่มันแบบเรา พอได้เข้ามาในเมืองเราเห็นคนสวยเห็นอะไรเยอะอย่างเงี้ย ก็อยากสวยไงแล้วก็เออตัดสินใจไปทำนะคะ เราพูดถึงแบบ ข้อเสียมาเยอะแล้วนะคะ ต่อไปจะพูดถึงแบบส่วนที่เราชอบในจมูกแท่งนี้บ้างนะคะ ก็ที่ชอบก็คือดูเป็นธรรมชาติ ดูเป็นธรรมชาติมากจนบางคนแบบดูไม่ออกว่าทำอย่างเงี้ยขนาดเพื่อนที่ทำงานด้วยกันเราไม่เล่าแบบให้เขาฟังก็คือเขาไม่รู้ว่าเราเสริมแบบ
เฮ้ยบิวเสริมบิวเสริมจมูกมากะอย่างเงี้ยบิวเป็นคนเหนือนะคะเออเพื่อนก็ถามอุ้ยแบบบะฮู้เลยนะอะไรเงี้ยคือแบบดูไม่รู้เลยว่าทำจมูกนะคะ
ซึ่งถามว่าพอใจไหมพอใจโอเคนะคะ เพราะตอนนั้นเราบอกหมอไปว่าคุณหมอหนูอยากได้แบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ให้มันมีหยดน้ำนิดนึงนะคะ ซึ่งมันก็มีหยดน้ำนิดนึง นิดเดียวแหละทุกคน ถ้ามันแบบไม่เป็นบางครั้งนะมันจะเห็นแล้วแต่แบบแสงอะไรที่จะกระทบหน้าเรามันจะเห็นนะคะ หยดน้ำโดยรวมมันก็โอเค แต่ถ้าถามถึงความเป๊ะอะมันไม่ได้เป๊ะนะคะ slope ปลายพงไปพงเออตอนนั้นไม่รู้จักค่ะ ขอแบบกูอะมีดั้งนิดนึงก็พอใจแล้วอย่างเงี้ย เออก็ก็พอใจนะคะ ทรงอะไรต่างๆนานาบิวก็ โอเคนะทุกคน แต่อยากแก้ตรงปลายจมูกมันยังดูแบบกลมๆมนๆอยู่อะบิวอยากให้มันแบบขึ้นมาอีกนิดนึง คืออยากให้มันเชิดอีกนิดนึงอะพูดถึงนะ เพราะว่าปลายมันงุ้มอะค่ะนี่ แต่จมูกสองข้างไม่เหมือนกันนะคะแม่ให้ดูก่อนนะ ข้างนี้นะหน้าเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกข้างก็คือหน้าเหมือน เหมือนไม่ใช่คนเดียวกันอะ อีกข้างนึงก็เป็นอย่างนี้นะคะ
ใจจริงอยากแก้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้อยากได้โด่งมากทุกคนเข้าใจปะอยากได้ทรงนี้แหละ แต่แค่อยากให้เติมตรงเนี้ยดูมันเป็นมันเหมือนเป็นรอยต่อทุกคน แล้วก็อยากให้พวกขอบซิลิโคนอะไรตรงเนี้ยหายไป
แต่ว่าทรงอะอยากได้ทรงนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าและดูเป็นธรรมชาตินะคะ อย่างหนึ่งก็คืออยากให้ปลายมันเชิดอีกนิดนึงนะ ทุกคนเห็นปะว่ามันขอบมัน <laughs> ตอนนี้ก็กำลังหาที่ทำใหม่อยู่นะคะ ซึ่งบิวเห็นผ่าน TikTok อะบิวเลื่อนดูนะ มันมีคลินิกนึงทำสวยมาก แล้วทีนี้เขาแบบไม่ใช้ซิลิโคนอะบิวอยากทำอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ได้ไปสอบถามราคามาแล้วนะคะ ทุกคนรู้ป่ะเท่าไหร่ แปดหมื่นกว่า ก็จะเป็นลม ก็คือแปดหมื่นกว่าเลยนะ แม่รู้ก็คือโดนด่าตายหาตายโหงเลยนะคะ คือมันแพงมากสำหรับปัจจุบันนี้เลยคิดว่า เอออยากหาเงินก่อนก็คือยังตอนนี้ยังดีกว่า หาเงินให้ได้มากๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทำที่ดีๆทีเดียวเลย คือไม่อยากจะมาแบบเสียเวลาทำหลายรอบไปทุกคนเข้าใจป้ากว่ามันจะดีกว่ามันจะเห็นทรงชัดเจนอะไรเนี้ยเป็นหกเดือนเป็นปีเลยนะจะบอกคนที่ เสริมอยู่ตอนนี้แล้วกำลังพักฟื้นอยู่นะคะ ก็คือว่าอย่าไปกังวลนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พยายามแบบ นอนหัวสูงไว้นะคะ พี่พยาบาลเขาแนะนำมาแบบนี้นะ ของบิวหายเร็วมาก เดี๋ยวบิวขึ้นรูปตรงนี้นะคะว่า ตอนนี้ทำเสร็จประมาณเดือนนึงอะไรอย่างเงี้ย มันสวยนะคนบิวชอบตอนนั้นนะคะ พอมันเริ่มรัดแกน หกเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ย มันจะเล็กลงมากนะคะ ดูจมูกบิวก็เล็กลง หลังที่แบบเสริมมาเสร็จแล้วอะช่วงที่พักฟื้นอะบิวค่อนข้างจะเคร่งมากนะคะ มันก็เลยทำให้บิวเนี่ยหายบวมเร็วแล้วก็ไม่ช้ำมากนะคะ บิวก็คือประคบเย็นประมาณ สองสาม อาทิตย์แรกบิวนั่งหลับเลยนะทุกคน ไม่กล้าแบบ นอนเอียงนอนตะแคงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ให้นอนตะแคงไง เพราะว่าซิลิโคนมันยังไม่เกาะกับ เนื้อจมูกเรามั้ง ห้ามกินอาหารแสลงนะจ๊ะแม่ของดองของอะไรนี่ห้ามเด็ดขาดเลยนะรู้ปะ คือบางคนที่ทำแล้ว อาจจะบอกว่าเออไม่เป็นอะไรหรอกกินไปเหอะอะไรเงี้ยแต่สำหรับตัวบิวอะอยากให้ save ตัวเองนะคะ เพื่อความหายไวบางคนน่ะมันอาจจะเสี่ยงติดเชื้อได้เลยนะคะ ก็ต้องพึงระวังไว้ด้วยนะคะ ความรู้สึกตอนนั้นไม่อยากให้ใครรู้ว่าเราแบบศัลยกรรมอะเข้าใจปะ <laughs> อยากสวยแต่อยากสวยแบบธรรมชาติแต่มันไม่ได้ไงมึง ต่อไปนะคะก็อยากจะบอกสำหรับคนที่คิดจะทำศัลยกรรมจมูกนะคะ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ หรือว่าใครก็ตามที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ อยากจะบอกว่าศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะ คือพยายามดูรีวิวเขาเยอะๆนะ พยายามแบบ ไม่ใช่ดูแต่รีวิวดีๆนะ ทุกคนต้องดูรีวิวที่มันแบบมีข้อเสียด้วยนะคะ ให้แบบให้เราเก็บมาพิจารณาอะไรอย่างเงี้ย คือแล้วบิวอีกอย่างหนึ่งนะ ที่อยากแนะนำนะ สวดมนต์ ทุกคนขาเชื่อไหมว่าบางคนน่ะเสริม ห้าเก้าเก้าเก้า อย่างเงี้ย สวยมากเหมือน สามหมื่น บางคนเสริมเป็นแสน ไม่โอเค ต้องแก้นะคะอันนี้ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้บิวก็จะสวดมนต์เยอะๆเหมือนกันนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนสวดมนต์ด้วยนะคะเรื่องความปลอดภัยด้วยนะ
ดู
คือเราจะไปโกโลโกโซไม่ได้นะคะ เพราะว่าจมูกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของใบหน้านะคะ ทุกคนคือเดินมาปุ๊บ จมูกอยู่ตรงกลางเลยนะคะ พยายามไม่ไปสนใจคำพูดของคนอื่นนะคะ มันจะทำให้เราจิตตกแล้วก็เป็นกังวลนะคะ อยากจะแก้อยากจะโน่นจะนี่ ทั้งๆที่ยังไม่รู้เลยว่าถ้ามันเข้าที่แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ สุดท้ายแล้วถ้ามันไม่โอเคจริงๆ เราก็ค่อยหาเงินแล้วแก้ที่ดีๆไปเลยได้นะคะ คือทางที่ดีไม่ต้องสนใจคำพูดคนอื่น คือเชื่อมั่นในตัวเองให้มากๆนะคะ พยายามอย่าไปแบบ อุ๊ยมันแย่จริงว่ะ คือกูไม่ได้เลยอะไรเงี้ย คือไม่ต้องไปคิดนะคะ ใส่เกียร์เดินหน้าพกความมั่นไปเลยค่ะ เออ แล้วก็มันก็มีแบบ เพื่อนๆหรือคนที่ติดตาม ไอ จี บิวเงี้ยค่ะ บางคนก็ทักมาถามคลินิกที่บิวทำจมูกนะคะ คือ เออไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่อะ เพราะว่า โอ๊ย กูจะโดนจับไหมเนี่ย คือที่บอกให้ไปที่อื่นก็เพราะว่า มัน มันเบี้ยวนะคะของบิว เรากลัวที่แนะนำคนอื่นไปแล้ว แล้วคนอื่นผลลัพธ์มันออกมาไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ย บิวกลัวว่าเขาแบบจะรู้สึกไม่ดีกับเราอย่างเงี้ย บิวก็เลยพยายามแนะนำ ที่ที่มันราคาสูงหน่อย แพงหน่อยอย่างเงี้ย ให้นะคะ แล้วไม่ใช่ว่าไม่อยากบอกนะคะ ว่าไปทำที่ไหนมา คือมันไม่ได้โอเคขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าใครพึงพอใจในจมูกเหมือนบิว ก็บิวก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษา คือทุกคนสามารถ ดี เอ็ม มา คุยกับบิวได้นะคะ อาจจะให้ความรู้ได้ไม่เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บิวก็จะตอบเท่าที่บิวรู้นะคะ บิวมีความรู้แค่ไหนก็คือจะตอบ ให้ได้หมดเลยนะคะ ให้คำปรึกษาได้หมดเลยเท่าที่รู้นะคะ อ่ะขอมาใหม่นะคะทุกคนมุมเปลี่ยนป้าคือ เมมโทรศัพท์เต็มจ้า อีนี่เป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วไม่ลบเลยนะคะ อ่ะสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะเสริมจมูกนะคะ อย่างแรกเลยก็คือหาคลินิกดีๆนะคะ หาดูรีวิวทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะคะ แล้วก็มาชั่งความคิดเองตัดสินใจเองนะคะ ถ้ามันไม่ดีเราสามารถแก้ได้นะคะ แต่ไม่อยากจะให้แก้บ่อยนะคะ คืออยากให้ไต่ตองให้ดีหาข้อมูลดีๆนะคะ แล้วก็
ใครที่กำลังพักฟื้นอยู่ตอนนี้นะ คือไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะคะ เลิกสนใจคำพูดคนอื่นนะ แล้วก็หนึ่งปีหกเดือนมันจะเข้ารูปเข้าร่างของมันเองนะคะ มันไม่ดียังไงก็ไปแก้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพอแค่นี้ก่อน ใครมีอะไรอยากแนะนำนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย อยากจะดูคอนเทนต์แบบไหน อยากจะให้ทำอะไร ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแม่ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ